เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการเปิดตัวนักเตะใหม่ของทีมเราอย่างเป็นทางการ กับการคว้าตัววัตรุเอนโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นมาจากทางม้าขาวสตุตการ์ด เมื่อทีมของเราปิดดีลการคว้าตัวนักเตะมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ได้ด้วยสนนราคาราว 16.2 ล้านปอนด์ตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อน และนักเตะก็ได้ผ่านการตรวจร่างกายตามขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะมีการเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้ ทั้งนี้ทางเอนโดจะเข้ามาสวมเสื้อหมายเลข 3 ลงเล่นให้กับทีมของเราสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ หลังการย้ายทีมดังกล่าวของเขาเสร็จสิ้นลงไปแล้วตัวของเอนโดเองก็ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกพร้อมกับประกาศเลยว่าการย้ายทีมในครั้งนี้เหมือนกับความฝันที่กลายมาเป็นความจริงของเขา ตอนนี้ผมมีความสุขเป็นอย่างมากเลยล่ะและตื่นเต้นอย่างมากที่ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูล เอนโดให้สัมภาษณ์พิเศษกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ผมรู้สึกสุดยอดจริงๆเลยนะและนี่ก็คือความฝันที่กลายมาเป็นความจริงของผม ผมฝันอยากจะลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกและกับหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของโลกมาเสมอนี่คือความฝันที่ได้กลายมาเป็นความจริงอย่างแท้จริง นี่จะเป็นหนแรกที่ผมได้ลงเล่นที่แอนฟิลด์ผมแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงสนามต่อหน้าแฟนบอลของลิเวอร์พูลในบ้านของเราเองผมรอไม่ไหวแล้วจริงๆนะผมลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับและผมก็ออกจะเป็นนักเตะที่เน้นเกมรับอยู่สักหน่อยผมคิดว่าผมจะสามารถช่วยเหลือทีมในส่วนของเกมรับได้ผมจะช่วยคุมเกมแดนกลางได้ดีเพราะว่านั่นคืองานถนัดของผม ผมตื่นเต้นอย่างมากที่ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรแห่งนี้และผมก็ตั้งตารอที่จะได้เจอกับพวกคุณที่สนามแอนฟิลด์ เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยบทสัมภาษณ์ของทางวัตรุเอนโดมิดฟิลด์ใหม่ป้ายแดงของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นของทางเยอร์เก้นคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราถึงลูกศิษย์ใหม่คนนี้กันบ้าง หลังจากเขาได้รับมอบสัญญายาวถึง4ปีทั้งนั้นที่เจ้าตัวอายุอานามเข้าหลัก30ปีแล้วและนั่นก็แสดงให้เห็นด้วยว่าเขาไม่ใช่การซื้อตัวเข้ามาเพื่อเป็นการขัดตาทัพแบบชั่วครั้งชั่วคราวอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจกันหากแต่สโมสรมีความมั่นใจในความสามารถของนักเตะที่จะนำพาทีมไปข้างหน้าในระยะยาวได้ ทั้งนี้ตัวของคล็อปเองก็เชื่อมั่นว่าเอนโดจะเข้ามาสร้างความแตกต่างให้กับแผงกองกลางของทีมเราเหมือนที่ทางเจมส์มิลเนอร์เคยทำเอาไว้ตอนที่เขาย้ายมาร่วมทีมด้วยวัย 29 ปี วาตารุเอนโดคือนักเตะที่เติบโตช้าในเส้นทางอาชีพนี้และถูกประเมินค่าต่ำเกินความเป็นจริงไปมากมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน ครอป กล่าว อย่างไรก็ตามมันเป็นที่ชัดเจนว่าเขาพัฒนาขึ้นมาในทุกๆปีนับตั้งแต่ที่เขาพบกับการเล่นฟุตบอลที่เหมาะสมของตัวเองไม่มีทางที่ใครจะคิดแบบนั้นหรอกว่าเขาอายุ30ปีแล้วว่าทำไมเราถึงไปเอาตัวเขามา ทว่าหากคุณมองกันให้ลึกซึ้งยามที่เขาอยู่ในสนามเขากลายมาเป็นสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริงเลยนะหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูลในช่วงเวลาของผมก็คือทางเจมส์มิลเนอร์ เขาเองก็ย้ายมาอยู่กับเราตอนที่เขาอายุ 29 ปีแล้วเหมือนกันดังนั้นผมบอกกับคุณได้เลยว่าถ้าไม่มีทางมิลเนอร์เราก็คงจะไม่ได้มีช่วงเวลาแห่งความสำเร็จเหมือนที่เป็นมาในช่วงหลายปีหลัง วาตารุเองก็สามารถสร้างความแตกต่างในแบบเดียวกันนั้นได้สัปดาห์ที่แล้วมันเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนแต่พอคุณมีปัญหามันก็มีอยู่แค่2ทางเลือกนั่นก็คือการยึดติดอยู่กับมันหรือหาทางออกมาให้ได้ซึ่งผมมีความสุขมากๆที่เราเลือกหาทางออก มาดูเรื่องนักเตะใหม่ป้ายแดงของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่3ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกความเป็นไปได้ในการซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มเติมของทีมเรากันบ้าง ในตอนนี้เยอร์เก้นคล็อปกำลังเตรียมทีมสู้ศึกพรีเมียร์ลีกกับทางบอร์นมัธในค่ำคืนวันนี้ที่สนามแอนฟิลด์และระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดดังกล่าวนั้นเองนักข่าวก็ได้ฉวยโอกาสดังกล่าวในการยิงคำถามใส่เขาเลยว่าหลังจากได้ตัววัตรุเอนโดมาร่วมทีมแล้วลิเวอร์พูลจะปิดจ็อบในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้เลยหรือไม่อย่างไรกัน หลังมันมีกระแสข่าวลือจากบางแหล่งที่ระบุออกมาเช่นนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์ที่บางคนก็เชื่อว่าเราอาจจะไม่มีการเสริมใครเข้ามาเพิ่มเติมอีกทั้งๆที่มีการเสียนักเตะไปแล้วมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นทั้งเจมส์มิลเนอร์ฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันนาบีเกอีตาและอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดเชมเบอร์เลนซึ่งคล็อปก็ได้ยืนยันกลับมาอย่างชัดเจนเลยว่าเขาเองก็มองเห็นปัญหาไม่ได้แตกต่างจากแฟนบอลหรือสื่อมวลชนดังนั้นเราอาจจะได้เห็นนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกนับจากนี้ไปจนกระทั่งช่วงปิดตลาดขอให้เรารอคอยและจับตาดูกันให้ดี ตลาดซื้อขายนักเตะยังคงเปิดอยู่นะคล็อปกล่าว ดังนั้นจนกว่าจะถึงช่วงเวลานั้นมันเป็นไปได้อย่างมากที่จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ผมเองก็ได้เรียนรู้อะไรมามากมายเหมือนกันดังนั้นเราจะได้เห็นกันในเรื่องของนักเตะใหม่ที่จะย้ายเข้ามาเพิ่มเติมมันยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะเอาไว้เรามาดูกันและนั่นก็คือสิ่งที่เราจะทำ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ยังคงอยู่กับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการควานหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงกองกลางของทีมเราอีกเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้อีกหนึ่งนักเตะที่ถูกโหมกระแสข่าวกันขึ้นมาอีกครั้ง ก็คือทางไรอันกราเวนเบิร์ชมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังจากเขาไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์ของตนเองกับต้นสังกัด เมื่อเขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แถมล่าสุดทางโทมัสทูเคิลนายใหญ่ของพวกเขาก็เพิ่งออกมาตอกย้ำสถานะของเจ้าตัวว่าจะต้องเป็นตัวสำรองต่อไปในการแข่งขันซีซั่นใหม่ นั่นจึงทำให้ตัวของกราเวนเบิร์ชมีการนัดขอพบกับผู้บริหารของสโมสรเพื่อเคลียร์ชัดในประเด็นเรื่องอนาคตของเขาเองกับทีม เขาพยายามผลักดันการย้ายไปพรีเมียร์ลีกหลังได้รับการติดต่อจากทางลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามเงื่อนไขต่างๆที่จำเป็นสำหรับการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้แล้วอีกด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากมานูเอลบอนเก้หัวหน้าทีมข่าวของทีแซดมึนเช่นสื่อท้องถิ่นของประเทศเยอรมันก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยว่าผลการเจรจาหารือดังกล่าวร่วมกับต้นสังกัดของเขาได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือการที่บาเยิร์นยอมเปลี่ยนจุดยืนเดิมของตัวเองจากที่พวกเขายืนกรานมาโดยตลอดว่าทางกราเวนเบิร์ชไม่ได้มีไว้ขายแต่ในตอนนี้พวกเขาได้ยอมโอนอ่อนผ่อนตามตัวของนักเตะและเปิดไฟเขียวให้สำหรับการย้ายทีมของเขาได้ ลิเวอร์พูลเต็มใจเพิ่มข้อเสนอสำหรับการคว้าตัวไรอันกราเวนเบิร์ชขึ้นมาเป็น30ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 25.6 ล้านปอนด์บอนเก้ยืนยันอย่างชัดเจน ด้านบาเยิร์นมิวนิกเองก็ไม่ได้ปิดตายโอกาสในการขายกราเวนเบิร์ชอีกแล้วเหมือนกันเนื่องด้วยสถานการณ์ความยากลำบากซึ่งตัวของนักเตะเองต้องเผชิญภายใต้การทำทีมของทางโทมัสทูเคิล เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวดังกล่าวต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลยและกลายมาเป็นสิ่งที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ของสื่อหลายสำนักในช่วงเช้าวันนี้กับการไล่ล่าตัวทางไรอันกราเวนเบิร์ชกันบ้าง เมื่อทางบาเยิร์นมิวนิกได้แย้มประตูออกมาแล้วว่ามีโอกาสที่พวกเขาจะยอมปล่อยตัวนักเตะออกมาเช่นนั้นจึงทำให้ทีมของเราไม่รอช้าและดำเนินการต่อในทันที ด้วยการส่งทางแบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าทีมแมวมองและริชาร์ดฟอโรหัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะเป็นหนึ่งในตัวแทนคณะเจรจาของสโมสรเพื่อเดินทางไปถึงประเทศเยอรมันสำหรับการปิดดีลในครั้งนี้แล้ว เป้าหมายการเดินทางไปของพวกเขาก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความต้องการของนักเตะ ความต้องการของทางฝั่งบาเยิร์นเพื่อเดินหน้าดีลนี้ต่อ ขณะเดียวกันก็จะใช้โอกาสดังกล่าวในการเกลี้ยกล่อมกราเวนเบิร์ชด้วย หลังทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย 21 ปีรายนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน กระบวนการต่อไปได้แสดงให้เห็นว่าสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับทางไรอันกราเวนเบิร์ชมากเพียงใดบอนเก้ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา แบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าทีมแมวมองและริชาร์ดฟอร์โรหัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะอยู่ในคณะทำงานของพวกเขาที่เดินทางไปถึงประเทศเยอรมันแล้วด้วยตัวของพวกเขาเองเมื่อไม่นานมานี้เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลและรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับนักเตะของบาเยิร์น ทีนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าการเดินทางไปของพวกเขาในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ จากเดิมที่ลิเวอร์พูลตั้งใจจะเซ็นสัญญากับนักเตะที่แค่เพียง 20 ล้านยูโร หรือราว 17.1 ล้านปอนด์ แต่พวกเขาก็ยอมเพิ่มตัวเลขขึ้นมาเป็น 30 ล้านยูโร หรือ 25.6 ล้านปอนด์แล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ